สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแนนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะครูแนนก็จะมาสอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องคำประสมค่ะ คำประสมคืออะไร เรามาดูกันเลยค่ะ คำประสมนะคะก็คือคำที่สร้างจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไป เกิดเป็นคำใหม่มีความหมายใหม่ แต่ยังมีเค้าของความหมายเดิมอยู่นะคะ คำประสมส่วนมากนะคะก็จะมักเป็นการประสมคำระหว่างคำไทยกับคำไทยนะคะ แต่อาจมีคำประสมบางคำที่ประสมระหว่างคำไทยกับคำภาษาอื่นนะคะ เช่นคำว่า เช่น คำไทยบวกคำไทยนะคะ ก็จะมีคำว่าไฟบวกฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้า ต่อไปฝนบวกหลวงนะคะ เป็นฝนหลวง คำต่อไปค่ะ รถบวกกับไฟ เป็นรถไฟ ต่อไปนะคะ ถือบวกกับท้าย เป็นถือท้ายนะคะ ซึ่งเมื่อคำไทยบวกกับคำไทยแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นคำใหม่ขึ้นมานะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำประสมกันเลยนะคะคำที่ 1 อ่านว่า ไฟฟ้า คำที่ 2 ฝนหลวง คำที่ 3 รถไฟ คำที่ 4 ถือท้าย คำที่ 5 ดอกเบี้ย คำที่ 6 ขันหมาก คำที่ 7 ปากแข็ง คำที่ 8 แรงงาน ต่อไปนะคะเรามาดูคำต่างประเทศนะคะ ผสมกันนะคะ ก็จะมีคำว่าเทพบวก คำว่าเจ้านะคะ ก็จะเป็นเทพเจ้านั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่ 2 ก็คือพล บวกเมืองนะคะ ก็จะได้คำใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือคำว่าพลเมืองนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำว่าราชบวกวังนะคะ ก็จะได้คำใหม่ขึ้นมานะคะ ก็คือคำว่าราชวังนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคำสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคำว่าห้องบวกโชว์นะคะ ก็จะได้คำใหม่ก็คือห้องโชว์ค่ะ เรามาฝึกอ่าน ออกเสียงคำประสมกันเลยนะคะ คำที่ 1 ค่ะ เทพเจ้า คำที่ 2 พลเมือง คำที่ 3 ราชวงศ์ คำที่ 4 ห้องโชว์ คำที่ 5 เคมีภัณฑ์ คำที่ 6 รถทัวร์ คำที่ 7 ราชโองการ คำที่ 8 เรือยอชต์ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูลักษณะการสังเกตคำประสมกันนะคะ ว่าจะมีการสังเกตยังไงกันบ้างนะคะ ข้อที่1เลยนะคะก็คือคำที่นำมาประสมกันเนี่ยต้องมีความหมายใหม่นะคะ เกิดเป็นศัพท์ใหม่ขึ้นมาค่ะ ถึงเรียกว่าคำประสมนะคะ ข้อที่2นะคะคำที่นำมาประสมกันแล้วไม่มีความหมายใหม่ ไม่เกิดศัพท์ใหม่อย่างนี้ไม่เรียกว่าคำประสมนะคะ อาจเป็นวลีหรือประโยคก็ได้ เช่นคำว่า หางเสือของเรือลำนั้นหลุดแล้ว คำว่าหางเสือนะคะ เป็นคำประสมคือส่วนท้ายเรือค่ะ ต่อไปนะคะ หางเสืออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะถูกตัดจนขาดแล้ว หางเสือนี้นะคะไม่เป็นคำประสมนะคะ เพราะมีความหมายเหมือนเดิมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ครูแนนนะคะก็สอนเรื่องคำประสมนักเรียนไปนะคะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้ในการทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนมีความรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ ครูแนนก็ขอจบการเรียนการสอนเรื่องคำประสมนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครูแนนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ